แมนยูไนเต็ดมีคิวมา pre-season ที่ฮ่องกงครับ ซึ่งหลังจากจบเกมเนี่ยก็ยังมีการดื่มกินกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าการดื่มกินกันในวันนั้นครับ มันเกิดเหตุขึ้น โดยเฉพาะความรู้สึกที่เก็บไว้ข้างในของ RoyKeane ที่มีต่อปีเตอร์ชไมเคิล เขาไม่ชอบคนนี้เลยครับ ไม่ชอบคนตัวใหญ่จากเดนมาร์กคนนี้เลย มันเป็นเรื่องที่คีนนั้นเก็บมาอยู่พักใหญ่แล้วครับ นี่คือเรื่องราวของ RoyKeane และปีเตอร์ชไมเคิลครับ ซึ่งทั้งสองคนนั้นยอมรับว่าพวกเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันครับ แต่สิ่งที่พวกเขาทำนั้นคือความเป็นมืออาชีพและทำเพื่อทีม
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ กับผมจิตกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ใครแวะเวียนเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามให้กับพวกเราฝากกดไว้หน่อยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยครับ กับ Main Stand Thailand ครับ วันนี้พาย้อนกลับไปในยุค 90 อีกครั้งครับ ในยุคที่ Manchester United นั้นกำลังรุ่งเรืองเหลือเกินครับ มีทีมที่ยอดเยี่ยมและถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับ ความสำเร็จจากมันสมองของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันส่งต่อมาถึงกลุ่มนักเตะทุกคน และโดยเฉพาะนักเตะที่เป็นผู้นำของทีมครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือกลุ่มนักเตะผู้นำนะครับ บางครั้งอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆก็ได้ นี่คือเรื่องราวของ RoyKeane และปีเตอร์ชไมเคิลครับ ซึ่งทั้งสองคนนั้นยอมรับว่าพวกเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันครับ แต่สิ่งที่พวกเขาทำนั้นคือความเป็นมืออาชีพและทำเพื่อทีม วันนี้พาย้อนกลับไปดูความขัดแย้งระหว่างสองตำนานนี้ครับ ทั้งคีนและชไมเคิล มันมีที่มาที่ไปอย่างไร มันเริ่มต้นตรงไหน และมันจบอย่างไร ที่ยังทำให้ทีมนั้นยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องครับ ผมเริ่มที่ปีเตอร์ชไมเคิลก่อนครับ เพราะย้ายเข้ามาในปี 1991 ครับ ซึ่งณเวลานั้นครับ เขาคือนายทวารทีมชาติเดนมาร์ก ลงเล่นให้กับต้นสังกัดอย่างบรอนบี้ครับ มีประสบการณ์ระดับหนึ่งครับอเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยส่งแมวมองไปดูฟอร์มของชไมเคิลอยู่หลายครั้งครับ และทุกคนก็เริ่มรู้แล้วว่าเป้าหมายของพวกเขาก็คือนายทวารร่างใหญ่คนนี้แหละครับ อย่างไรก็ตามครับ ณ เวลานั้นต้นสังกัดอย่างบรอนบี้ไม่ได้มีความต้องการที่จะปล่อยตัวชไมเคิลออกไปครับ แต่ตัวของชไมเคิลเองนั่นแหละครับ ที่พอรู้ว่ามีความสนใจจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด มันคืออีกหนึ่งก้าวครับของเส้นทางสายอาชีพ และเขาอยากจะท้าทายตัวเอง มันจึงมีการเจรจาพูดคุยกับบรอนบี้ครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเมื่อต้นสังกัดรู้ว่านักเตะอยากย้ายจริงๆ เพื่อความท้าทายใหม่ๆ เพื่อความยิ่งใหญ่ของตัวเอง มันก็ไม่สามารถจะไปเหนี่ยวรั้งเอาไว้ได้ครับสุดท้ายดีลนี้จบลงที่แมนยูไนเต็ดจ่ายค่าตัวให้บรอนบี้ 500,000 ปอนด์ครับ เพื่อคว้าตัวชไมเคิลเข้ามาร่วมทีม และภาพของตัวตนของเขาก็ค่อยๆปรากฏขึ้นเราได้เห็นนายทวารรูปร่างสูงใหญ่นะฮะเสียงดังนะครับกล้าวร้าวกล้าวแกร่งพร้อมที่จะฉะทุกคนในสนามไม่เว้นแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมของตัวเองต่อให้เป็นเด็กใหม่ก็ตามแต่มันก็ยังมีภาพในความทรงจำหลายๆครั้งอย่างเช่นชไมเคิลตะคอกใส่หน้าของสตีฟ บรูซกัปตันทีมในยุคนั้นนะซึ่งมันบ่งบอกครับว่าเขาไม่เคยเกรงกลัวใครเขามาเพื่อยกระดับทีมให้ได้จริงๆแม้ว่าผลงานในซีซั่นแรกเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับเขามีส่วนผิดพลาดในเกมสำคัญหลายครั้งครับและเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลีดส์นั้นคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1ได้สำเร็จในปี 1992 แต่ถามว่าต้องเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองไหมชไมเคิลบอกไม่ครับ ปีถัดมาครับ 92-93 เขาเริ่มปักหลักอยู่ในทีมชุดนั้นได้มากขึ้นและด้วยบุคลิกตรงนี้แหละครับกล้าวแกร่งเสียงดังพร้อมปะทะพร้อมชนนะครับแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่ามันอาจจะเป็นปัญหาครับแต่เฟอร์กี้บอกไม่ครับนี่คือบุคลากรตัวอย่างที่เขาอยากจะมีครับเพื่ออะไรเพื่อเป็นภาพให้มันชัดเจนและส่งต่อไปถึงบรรดาเด็กเยาวชนครับที่กำลังเติบโตขึ้นมาซีซั่นนั้นเนี่ยบางคนเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วครับอย่างเช่นแรนกิกส์นะฮะแล้วก็ในอนาคตถัดมาอีกหลายๆปีก็ Class of 92 ก็ค่อยๆทยอยขึ้นมา มันเป็นตัวอย่างในการส่งต่อของการสู้ไม่ถอยครับของการไม่ยอมแพ้ และเป็นไอเดียที่เฟอร์กี้นั้นอยากจะเห็นจริงๆก็ให้ชไมเคิลเนี่ยเป็นแบบอย่างของน้องๆซึ่งพวกเขาจบฤดูกาล 92-93 ด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ ซัมเมอร์ 1993 นั่นแหละครับประตูเปิดต้อนรับ RoyKeane เฟอร์กี้อยากจะได้กองกลางตัวใหม่ครับเพื่อเข้ามาทดแทนบรรดาตัวเก่าๆที่เริ่มโรยราอย่างเช่นไบรอัน ร็อบสัน แล้วคีนก็กำลัง หุงขึ้นหม้อเลยครับผลงานของเขากับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในซีซั่นนั้นยอดเยี่ยมมากมีความเป็นห้องเครื่องในตัวครับวิ่งบู๊ตะลุยที่สำคัญคือได้ทั้งรุกทั้งรับและหัวจิตหัวใจนั้นห้าวหาญเหลือเกิน ยูไนเต็ดจัดการสร้างดีลประวัติศาสตร์ขึ้นมาครับ 3.75 ล้านปอนด์คว้าตัว RoyKeane เข้ามาและนั่นคือค่าตัวที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกณเวลานั้นครับปี 1993 จะเห็นได้ว่าการเข้ามาของคีนกับชไมเคิลเนี่ยคล้ายๆกันครับ เป็นนักเตะที่มีบุคลิกชัดเจนตรงไปตรงมาเสียงดังกร้าวแกร่งพร้อมลุยพร้อมฉากกับทุกคนครับเพื่อทำให้ทีมนั้นดีขึ้นแม้ว่าในช่วงแรกอาจจะต้องสลับหมุนเวียนกันอยู่ครับเพราะตัวหลักอย่างพอลอินส์ก็ยังอยู่ไบรอัน ร็อบสันก็ยังอยู่แต่สุดท้ายแล้วคีนก็แทรกตัวขึ้นมาเป็นตัวจริงของทีมได้ และก็เริ่มมีส่วนสำคัญให้กับสโมสรครับป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ยิงประตูเชลซีในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพในปี 94 ได้ พาทีมคว้าดับเบิลแชมป์เลยจนมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากจบซีซั่นนั้นแหละครับ ช่วงปี 1994 นักเตะหลายคนย้ายทีมออกไปครับไบรอัน ร็อบสันไปมิดเดิลสเบอร์พอลอินส์ไปอินเตอร์มิลานครับอังเดร แคนเชลสกี้ไปเอเวอร์ตันมาร์คฮิลส์ไปเชลซีสตีฟบรูซย้ายไปอยู่กับเบอร์มิงแฮม นั่นหมายความว่าบรรดา รุ่นใหญ่ทั้งหลายแหล่ ค่อยๆขยับขยายออกไป และนั่นคือโอกาสครับ ซึ่งทีมมีการเปลี่ยนแปลง ปลอกแขนเนี่ยกัปตันทีมเนี่ยกลายมาเป็นของเอริค คันโตนาแต่บทบาทของคีนก็กลายมาเป็นนักเตะ senior แล้วครับเป็นตัวหลักในแดนกลางเช่นเดียวกับปีเตอร์ชไมเคิลครับที่ยืนปักหลักเป็นมือหนึ่งของทีมอยู่แล้ว คีโน่บอกว่าณเวลานั้นครับตัวเขาเหมือนเป็นรุ่นพี่ในห้องแต่งตัวแล้วก็ต้องจัดการหลายๆอย่างครับต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆคนอื่นๆครับต้องจัดระเบียบให้ได้นี่คืองานและหน้าที่ของเขาบางครั้งมันจึงต้องมีการแข็งกร้าวกันบ้างแต่ต้องทำมันอย่างหนักแน่นนะครับไม่ใช่ทำด้วยความรู้สึกหรืออารมณ์พาไปแต่ทำเพราะรู้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นผลประโยชน์โดยตรงกับสโมสรเขาต้องช่วยให้ผู้เล่นคนอื่นนั้นเป็นนักเตะที่ดีขึ้นครับต้องจริงจังอย่ามาหล่อแหละให้เขาเห็นใครไม่มีสมาธิใครวอกแวกโดนแน่หนึ่งวลีที่ RoyKeane พูดแล้วกลายเป็นตำนานเลยก็คือถึงเวลาแล้วครับถลกแขนเสื้อขึ้นมาแล้วออกไปทำงานหนักให้ได้ให้เหมือนกับว่าคุณเกิดมาเพื่อทำงานนี้ครับฟุตบอลคืออาชีพของคุณดังนั้นอย่าหลบซ่อนอยู่ในรถหรูคันงาม อย่าหลบซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยสักเท่ๆ หรืออย่าหลบซ่อนอยู่ข้างหลังแฟนบอลหรือเอเย่นต์ของคุณ เกมเริ่มแล้วคุณต้องออกมาเผชิญหน้ากัน ซัมเมอร์ 1997 ครับ eric cantona ประกาศอำลาสนามอย่างแปลกประหลาดใจมากครับเซอร์ไพรส์ทั้งวงการ แต่มันก็เป็นจุดที่ทำให้ RoyKeane นั้นเติบโตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเฟอร์กี้วางตัวเขาเป็นกัปตันทีมคนต่อไปครับ และกลายเป็นผู้นำของทีมอย่างเต็มตัว แต่สิ่งที่มันตามมา ก็คือการพูดคุยในทีมนั่นแหละครับ เพราะรองกัปตันก็คือปีเตอร์ชไมเคิลซึ่งบุคลิกแข็งกร้าวพอๆกัน มีความเป็นปัจเจกชนคล้ายๆกันมุ่งมั่นทุ่มเทจนบางครั้งมันอาจจะเลยเถิดกันไปบ้าง ซัมเมอร์ 1997 ครับ ก่อนเปิดฤดูกาลแมนยูไนเต็ดมีคิวมา pre-season ที่ฮ่องกงครับเจอกับสโมสรซาวไชน่าครับเป็นเกมอุ่นเครื่อง ซึ่งหลังจากจบเกมเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของ pre-season ครับแต่ว่ายุคนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบโอ้โหเข้มข้นทุกวินาทีเหมือนยุคนี้ครับก็ยังมีการกินเลี้ยงกันนะฮะดื่มกินกันเล็กๆน้อยๆนะครับที่โรงแรมที่พักหลังจากจบเกม เพียงแต่ว่าการดื่มกินกันในวันนั้นครับมันเกิดเหตุขึ้นโดยเฉพาะความรู้สึกที่เก็บไว้ข้างในของ RoyKeane ที่มีต่อปีเตอร์ชไมเคิลครับ เขาไม่ชอบคนนี้เลยครับ ไม่ชอบคนตัวใหญ่จากเดนมาร์กคนนี้เลยมันเป็นเรื่องที่คีนนั้นเก็บมาอยู่พักใหญ่แล้วครับเหตุผลก็คือเขาไม่ชอบนักเตะที่มักจะทำตัวโดดเด่นมากกว่าฝีเท้าเขาอยากให้นักเตะทุกคนของปีศาจแดงนั้นมีสมาธิและทำงานหนักในสนามมากกว่าที่จะเป็นพวกเรียกร้องความสนใจ ซึ่งเขามองว่าชไมเคิลเนี่ยเป็นคนแบบนั้นครับ สำหรับคีนครับ ทุกอากัปกิริยาของชไมเคิลเวลาอยู่ในสนามมันเกินไปครับมัน overacting ครับ เวลาเซฟประตูได้หรือเวลาแบบทีมเกือบเสียประตูนะหรือตอนที่ความผิดพลาดมันเกิดขึ้น The Great Dane ก็มักจะทำตัวโดดเด่นกว่าใครครับตะโกนด่าเพื่อนร่วมทีมนู่นนี่นั่น ซึ่งคีนไม่ชอบครับ ใน หนังสืออัตชีวประวัติของ RoyKeane นะครับเปิดเผยบอกว่ามันมีความตึงเครียดระหว่างผมกับปีเตอร์มาหลายปีครับไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะแต่เหตุผลมันมาจากเรื่องของฟุตบอลล้วนๆผมไม่ชอบเวลาที่เขาวิ่งออกมาแล้วตวาดใส่เพื่อนร่วมทีมผมมั่นใจว่าเขากำลังเรียกร้องความสนใจจากฝูงชน ประมาณว่าเฮ้ยดูดินี่ฉันคือพี่ใหญ่ของทีมนะเว้ยอะไรประมาณนั้น ซึ่งคีนรู้สึกมันไม่ถูกต้องครับแล้วเขาก็เก็บความรู้สึกนี้มานานจนกระทั่งนั่นแหละครับการดื่มกินกันที่ฮ่องกงในช่วง Pre-season Summer 1997 พอมันมีแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องครับมันก็มักจะมีความกล้าเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วพอเมื่อถึงจุดที่มันแบบพีคสุดเลยนะครับ คีโน่ก็เริ่มเลย เขาตวาดใส่ปีเตอร์ชไมเคิลและก็เริ่มครับเริ่มพรรณนาในสิ่งที่เขารู้สึกซึ่งยากมากครับที่จะมีใครกล้าทำอย่างนั้นเพราะชไมเคิลนั้นตัวใหญ่เหลือเกินครับสูงเกือบ2เมตรหนักร่วมๆ100กิโลกรัมและอยู่ในสภาพของอาการแบบกึ่มๆนะแต่คีโน่นั้นไม่สนแล้วครับใส่แบบเต็มเหนียวตวาดด่าใส่ปีเตอร์ชไมเคิลจนสุดท้ายชไมเคิลตอบกลับมาว่า ฟังมานานแล้ว ถ้างั้นก็ได้เวลาสะสางกันแล้วอ่ะมันเหมือนเป็นเสียงระฆังครับเป้ง แล้ว RoyKeane ก็ตอบกลับแค่คำเดียวสั้นๆครับว่าโอเค แล้วก็เริ่มเลยครับเริ่มในการออกอาวุธใส่กันมันเหมือนเป็นการตะลุมบอลของสองคนซึ่งเป็นกัปตันและรองกัปตันครับสร้างความช็อกมากให้กับผู้คนที่อยู่ตรงนั้นซึ่งคือคนภายในทั้งหมดนะนักเตะสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่ต่างๆมีการเปิดเผยว่าทั้งสองคนเนี่ยออกหมัดต่อยกันอยู่ร่วม10นาทีนะสาดหมัดเข้าใส่กันเพื่อนคนอื่นก็พยายามเข้ามาห้ามครับแต่ไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวจริงๆจนสุดท้ายผ่านไป10นาทีครับมันอาจจะมีอาการที่เริ่มอ่อนล้าแล้วครับณช็อตนั้นแหละครับพระเอกขี่ม้าขาว มีชื่อว่านิกกี้บัตครับเข้าไปแทรกตรงกลางแล้วก็แยกทั้งสองคนออกได้ และถัดมาไม่กี่วินาทีครับเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันครับ ตำนานของสโมสรรวมถึงเป็นทูตกิตติมศักดิ์ของสโมสรด้วยนะครับก็ลงมาที่เกิดเหตุเพราะเสียงมันดังเหลือเกิน แล้วก็แยกย้ายกันไป เรื่องราวมันจบลงแค่ว่าคีนและชไมเคิลก็กลับไปที่ห้องครับแล้วก็ล้มตัวลงนอนแบบหมดสภาพ ทั้งความเจ็บปวดและความเมา แน่นอนครับนาทีนั้นเนี่ยความหวั่นเกรงก็คือพรุ่งนี้เช้าล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น มันต้องมีข่าวเล็ดลอดออกไปแน่ๆว่ากัปตันทีมและรองกัปตันทีมนั้น ก่อเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในช่วง pre-season ซึ่งทีมกำลังตั้งลำเพื่อจะเดินไปข้างหน้าครับ นี่เป็นสิ่งที่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพยายามสร้างทีมนี้ขึ้นมามันอาจจะพังเพราะว่าการทะเลาะกันของทั้งสองคนนี้หรือเปล่าคีนเปิดเผยว่าตื่นมาเนี่ย ยอมรับว่าแฮงครับแล้วก็จำได้ครับว่ามีการชกต่อยกับชไมเคิลจริงๆแต่ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ที่แน่เนี่ย สภาพร่างกายเนื้อตัวของเขาเนี่ยมีหลายจุดที่ฟกช้ำดำเขียวแล้วก็เจ็บครับ นิ้วข้างหนึ่งเนี่ยหักจนงอไปข้างหลัง นั่นคือสิ่งที่ RoyKeane บอกไว้ครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องราวในคืนนั้นครับ ไม่มีหลุดลอดออกมาสู่ สื่อมวลชนแฟนบอลหรือที่สาธารณะเลยไม่มีเลยครับกลับกลายเป็นว่าภาพวงนอกที่ทุกคนมองเข้ามาโอ้แมนยูไนเต็ดต่อให้มีการเปลี่ยนแปลง RoyKeane ขึ้นมาเป็นกัปตันทีมก็ยังสร้างความแน่นแฟ้นได้ ผลักดันทีมเติบโตขึ้นไปได้ ความลับมันก็คือ พอส่างเมาแล้วครับสติกลับมาแล้วครับ ต่อให้ไม่ได้รักกันเหมือนเดิมครับเพราะทั้งคู่เนี่ยแทบจะไม่มองหน้ากันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่พวกเขารู้นะครับก็คือ ทั้งคีนและชไมเคิลเนี่ยคือผู้นำของทีมครับไม่รักกันไม่เป็นไรครับไม่มีคำพูดจาดีๆให้กันไม่เป็นไรครับแต่สิ่งที่ต้องมีคือความเป็นมืออาชีพ และคีนกับชไมเคิลก็ทำแบบนั้นครับนอกสนามเขาไม่เคยเป็นเพื่อนกันครับแต่ในสนามพวกเขาคือเพื่อนร่วมทีมกันสิ่งที่มันชัดเจนก็คือชไมเคิลไม่เคยกล่าวว่าคีนในแง่ลบเลยครับแม้แต่ครั้งเดียว เขาเป็นรองกัปตันครับยังให้ความเคารพต่อคีโน่เหมือนเดิม ขณะที่คีนก็ไม่เคยลดราวาศอกครับในการปลุกเร้ากระตุ้นให้เพื่อนร่วมทีมนั้นเติบโตขึ้นมาเดินไปข้างหน้าไล่ล่าเกียรติยศมุ่งมั่นในความเป็นมืออาชีพซึ่งชไมเคิลเองก็ไม่เคยเถียงในเรื่องนี้ครับพวกเขามีทัศนคติแนวความคิดที่ตรงกันอยู่อย่างนึงก็คือทำยังไงก็ได้ครับให้ทีมนั้นยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จและพัฒนาบรรดาเด็กๆเพื่อนร่วมทีมให้ดีขึ้น จนถึงจุดพีคนั่นแหละครับฤดูกาล 98-99 นั่นคือผลงานที่ต้องจารึกบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรครับแมนยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งกว่าจะมาถึงในวันนั้นครับรายละเอียดปลีกย่อยมันก็มีเรื่องราวให้พูดถึง ในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกครับรอบรองชนะเลิศ หลังจากจบนัดแรกนะครับแมนยูไนเต็ดเล่นในบ้านเสมอกับยูเวนตุส 1-1 เสียเปรียบทั้ง away goal แล้วก็ RoyKeane เนี่ยมีใบเหลืองติดตัว1ใบครับ นั่นหมายความว่าถ้าไปเยือนที่ตูรินแล้วเขาโดนใบเหลืองอีก1ใบจะโดนโทษแบนครับหมดสิทธิ์ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศถ้าแมนยูไนเต็ดเข้าชิงนะครับ ผ่านไป11นาทีแรกครับยูเว่ออกนำ 2-0 จากผลงานของฟิลิปโปอินซากิครับโอกาสเข้ารอบริบหรี่ไปอีกครับแต่ภาพที่เราเห็นก็คือทุกครั้งครับที่กล้องจับมาที่ RoyKeane และชไมเคิลทั้งคู่ก็ยังปลุกเร้าเหมือนเดิมครับตะโกนใส่เพื่อนร่วมทีมให้ลุกขึ้นมาสู้กับเวลาที่เหลือครับ โดยเฉพาะ RoyKeane ครับแสดงบทบาทของความเป็นผู้นำที่อย่างชัดเจนสุดๆและว่านั่นคือเกมที่ดีที่สุดเกมหนึ่งของคีโน่เลยนาทีที่24ครับ RoyKeane ตีไข่แตกให้กับทีมได้ โหม่งสะบัดเข้าไปเสา2จากลูกเปิดของ david beckham ไล่มาเป็น1-2หัวจิตหัวใจมาแล้วครับแต่หนึ่งอย่างที่เขาต้องจำไว้ว่าอย่าโดนเหลืองอีกนะเพราะถ้าโดนนัดชิงอดลงเล่นแน่ๆถ้าทีมได้ไปถึงตรงนั้นแต่การต่อสู้กับยูเว่ณวันนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์หนึ่งในชิ้นงานที่RoyKeane ต้องเจอก็คือการปะทะกับซีเนดินซีดาน ซึ่งอยู่ในจุดที่พีคเหลือเกินครับท้ายครึ่งแรกครับยูเว่ได้จังหวะสวนกลับซีดานหลอกล่อ RoyKeane จนหลงทางครับพาบอลเข้าไปกำลังจะถึงพื้นที่อันตราย คีโน่ไม่ลังเลเลยครับที่จะตัดเกมตุ้ม ถ้าเขาคิดถึงตัวเองสักนิดหนึ่งครับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยปล่อยไปก็ได้ไม่งั้นเราจะมีโอกาสที่จะโดนแบนในนัดชิงแต่คีโน่ทีมต้องมาก่อนครับเขาสกัดกั้นตรงนั้นปึ้ง และโดนใบเหลืองหมดสิทธิ์ลงเล่นนัดชิงถ้าทีมได้เข้าไปถึงตรงนั้นนะครับ ซึ่งคีโน่เป็นแบบนั้นมาเสมอครับคิดถึงทีมก่อนอย่างน้อยเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับทีมในการเข้ารอบครับต่อให้ตัวเองไม่ได้ลงเล่นนัดชิงก็ไม่เป็นไร แล้วแมนยูไนเต็ดก็กลับมาได้จริงๆครับ ทำอีก2ประตูชนะ 3-2 พลิกสถานการณ์เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ นัดชิงชนะเลิศที่คัมนูครับแมนยูไนเต็ดก็พลิกสถานการณ์อีกครั้งครับตามหลังบาเยิร์นมิวนิกตลอดทั้งเกมครับจนมายิง2ประตูในช่วงท้ายช่วงเวลาทดเจ็บซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วเท็ดดี้เชอริงแฮมและโอเรกุนาโซชา พวกเขาเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้ 2-1 คว้าแชมป์ยุโรปได้สำเร็จแต่ว่าไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่ฉากการรับถ้วยครับทุกคนก็สงสัยครับว่าใครเป็นคนชูถ้วยกันแน่ซึ่งปกติแล้วต้องเป็นกัปตันทีมอยู่แล้วครับแต่เกมนั้นเนี่ยกัปตันตัวจริงอย่าง RoyKeane ไม่ได้ลงเล่นครับคนที่สวมปลอกแขนคือปีเตอร์ชไมเคิล ซึ่งต่อให้เกลียดชังกันขนาดไหนครับแต่ moment ตรงนั้นเนี่ย ทุกคนก็รู้ดีอยู่ครับว่ามันมีหลายเสียงพยายามผลักดันให้ RoyKeane นั้นเป็นผู้ชูถ้วยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือปีเตอร์ชไมเคิลนะครับแต่สุดท้ายคำตอบของคีนครับที่มาเปิดเผยภายหลังก็คือใครก็ตามที่ได้ลงสนามคือคนที่เหมาะสมที่จะได้ยินดีกับความสำเร็จในคืนนี้เป็นคนแรกคนแรกสำหรับมุมมองของคีนก็คือคนที่สวมปลอกแขนในคืนนั้นแหละครับ ก็คือปีเตอร์ชไมเคิล คีนปล่อยให้ชไมเคิลนั้นอยู่ในซีนการนำทัพชูถ้วยอยู่พักใหญ่ก่อนที่ตัวเขาแล้วก็พอลสโคครับจะเดินเข้ามาสมทบในชุดสูทครับซึ่งทั้งคู่นั้นโดนแบนในเกมนั้นนะครับ แล้วก็เฉลิมฉลองอย่างสวยงาม ความยิ่งใหญ่ในปีนั้นนะครับถูกกล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ในฐานะทีมที่ยิ่งใหญ่ครับ ซึ่งเรื่องราวระหว่างคีโน่กับชไมเคิลนั้นแทบไม่มีใครล่วงรู้เลยครับแม้ว่าจะมีปัญหากันครับแต่ทั้งคู่ไม่เคยทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวนั้นต้องอึมครึมหรือต้องอึดอัดและนี่คือหัวใจครับหัวใจสำคัญมากครับที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับไม่ใช่เพื่อนกันไม่สำคัญครับไม่ใช่คนรักกันไม่สำคัญครับแต่สิ่งสำคัญคือต้องทำเพื่อทีม นี่คือกุญแจดอกใหญ่ๆเลยครับที่ทำให้แมนยูไนเต็ดนั้นประสบความสำเร็จในยุคนั้น ต่อให้ผู้นำของทีมนั้นจะเกลียดกันก็ตามเอามาฝากสำหรับแฟนๆปีศาจแดงนะครับจำบรรยากาศตรงนั้นได้หรือเปล่าลองแสดงความเห็นกันมาได้นะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการติดตามนะครับเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับหรือว่าแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 700,000 ซับนะครับหวังว่าสิ้นปีนี้มันจะไปถึงตัวเลข 700,000 ซับนะครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับส่วนใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเรามีคอนเทนต์มากมายแวะเข้าไปกดดูได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางในพอดแคสต์นะครับก็เลือกได้เลยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ Main Stand Thailand ครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ